แหม่ม้เดมมิภาคแผู้หญิงสงคนสาวสวยสัสดีค่ะไม่ยังเหรอไม่ยังปลาลูกโป่งค่ะดีเคยเป็นทหารมาก่อนจีลองคอาเมนจีรอมงดูเรียกเรียกดอกได้ยังดิเอากจีจุ่มแค่ต่ไค้เหนี่เอ้า

มึงมึงจะรายนี้ไปเลยอ้าวทหารตัวนี้แมะไปอีรีซัมบาระเหรออ้าวเดี๋ยวๆนกเดียวนกไม่ใส่หัวนะหน้าเสยลูกนั่นอายวโอตาก่อนค่ะเีมาไปเไม่กันเรียกลูกผมดิกันเรียกบ้าตัดไฟบ่แมะค อามาขึ well. ้นมานะยีลูกเดียวจีเออยีลูกเดียวไมาวะมาขึ้นเปเรียงกันเลยเอีตัวไตสี่หล่ะตัวไตมันมัดแักสี่ตัวไทยตไทยตัไทยนะตัวไตนะยอนนะยอนนะยอนะยอนะโอ๊ยบาอย